ฮัลโหลโอเยสวัสดีครับผมนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในรายการ Mr. Jedi นะครับผม อีกแล้วนะฮะในรายการนี้ ก็ ตามชื่อคลิปใต้ล่างเลยฮะ บ้านแสนสะดวกนะครับผมก็คือแบบว่า บ้านแสนสะดวกนี่ก็คือ iHouse นะฮะเป็น plugin iHouse นะครับเอ้ยไม่ใช่ plugin สิ mod iHouse นะฮะเป็นบ้านแบบพกพาสบายๆง่ายๆนะครับ แต่ให้แสดงวิธีทำคงไม่ได้นะเพราะผมไม่มีอันนั้น ไม่มี ตัวที่แสดงนะครับก็เลยแสดงไม่ได้แต่ก็จะมาให้ดูนะมันเป็น mod ยังไงก็คือ mod iHouse นี่ก็เป็น mod บ้านพกพาแบบสะดวกสบายนะครับ แบบคนที่ขี้เกียจสร้างอันนี้ก็เป็นบ้านbrush house ก็คือแบบว่าบ้านจิตรกรอะไรประมาณนี้แหละฮะ เฮ้ยไม่ใช่บ้านอันนี้เสียฮะบ้าน ต้นไม้ลายวัวครับ ต่อไปเอาไว้บนนี้เลยแล้วกัน นี่ก็คือแบบว่าเป็นเหมืองนะฮะ ถ้าเราวางไว้บนดินนะครับผมแต่เมื่อกี้แหลกนะฮะ ถ้าเราวางไว้บนดินมันก็จะมีห้องข้างล่างแบบ อันนี้บอกไว้เลยนะฮะมีการ craft นะครับใน มีวิธีการ craft ในแบบ craft ง่ายมากครับ จะมีวิธีการ craft ใน plugin ให้อยู่นะฮะ ใน mod นะฮะในที่โหลด mod นะครับให้คุณไปดู อันนี้ก็ เป็นฟาร์มนะฮะไปเอาไว้ฟาร์มปลูกข้าวอันนี้ water tower เอ้ยไม่ใช่ water tower ดิอันนี้ก็ดูตามอันนี้เลยนะว่าจะเป็นแบบ tower ออกมา เจ๋งเลย ถ้าแนะนำนะให้คุณยืนบนนี้แล้วกดนะฮะมันจะไม่ติดบั๊กนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นNether Farm นะครับฟาร์ม Nether อันนี้ก็Beach House ก็น่าเป็นบ้านทะเลทรายนะฮะ บ้านกลางทะเลทรายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสวยผมชอบอันนี้มากที่สุดเลยละครับผม อันนี้ boxing ring ก็เป็นสนามมวยให้เรายืนบนนี้แล้วก็ตรวจกดมันจะไม่ติดบั๊กนะครับ มีทางเข้าให้เรียบร้อยเลยนะฮะ เจ๋งอ่ะ แบบ ใครไปหาคือเรื่องกับใครนะฮะไปเอาไปทำอันนี้มาเลยนะฮะเป็นสร้างอันนี้แล้วก็มาตีนะฮะมัน อันนี้เป็นประตู Nether ฮะผมก็ไม่รู้ว่ามันเอา ไฟมาจากไหนเพราะว่าส่วนใหญ่มันต้องมีอะไรให้อยู่แล้ว small jack small jack ก็คือน่าจะเป็น คุกแบบเล็กๆนะฮะ small jack เอ้ย small jack สร้างมาเถอะฮะมันภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกหรอก ในพวกนี้ก็จบไปแล้วนะฮะผมขอทิ้งเลยแล้วกันทิ้งไว้ใน world นี่แหละมาต่อไปก็อันนี้เลย นี่เรียบร้อย อินโล ดูจากรูปแล้วก็น่าจะเป็นบ้านแบบ snow นะฮะ บ้าน snow บ้าน snow frozen freezen ฮะ ไม่ใช่ frozen เออ frozen หรือ freezen ก็เหมือนกันนั่นแหละ เห็นนะฮะ โอ้ยหนาวทันที แต่การทะเลทรายมาปลูกบ้านแบบนี้ก็แบบว่าเป็นผีบ้านหน่อยนะฮะ <laughs> อันนี้ house stable ก็คือ ฟาร์มม้านะฮะ แบบ ง่ายๆ แบบพกพาแบบไม่ต้องมาขี้เกียจนะฮะ แบบว่าขี้เกียจว่าต้องสร้างฟาร์มอะไรประมาณนี้ก็มาสร้างแบบนี้ได้อะ <laughs> Castle ก็น่าจะเป็นปราสาทนะฮะ ตามรูปแบบนี้เลย เราไปฟาร์มสองอันนี้ได้ ไปปราสาทนะฮะ ใหญ่พอสมควรเลยนะครับผม ดูสิครับ ปราสาทนี้ก็ใหญ่พอสมควรเลยนะฮะ ว้าวแบบว่าพออยู่ได้นะครับ แบบ มันก็ตาม mod แล้วฮะ มันใครจะไปสร้างใหญ่แบบอลังการงานสร้างฮะ มันก็ทำให้เครื่องเราค้างได้นะครับ ถ้าแบบอลังการงานสร้าง อันนี้คือแบบว่าเป็นแบบว่าที่ฟาร์มแบบเป็นกระจกอะฮะ มันแบบมีแสงแบบลอดเข้ามา แบบว่าไม่มี monster เข้ามาได้อะไรประมาณนี้นะฮะ ไม่มีอะไรมาโจมตีได้ถ้าเราอะไรประมาณนั้นนะฮะ <laughs> โอเค อันนี้ tent นะฮะ tent นี่ถ้าจำไม่ผิดผมเคยปล่อยแล้วนะ อ๋อ นี่ไงฮะ เป็นซุ้มนะฮะ แบบว่าให้เรามาอยู่แบบชั่วคราวอะไรประมาณนี้นะครับ Market Stand ก็แบบว่าเป็น Market แบบ นิดๆนะฮะ แบบไม่ใหญ่ครับผม เป็น Market แบบ ก็เป็นร้านขายของแบบเล็กๆนะฮะ อันนี้ Nether House ก็เป็นบ้านแบบ Nether นะครับ อันนี้แฟรงค์พอล เฮ้ยไปที่อื่นเนี่ย มันจะเป็นธงชาตินะฮะ ปักไว้ว่าข้ามมาที่นี่แล้ว เดี๋ยว นี่ เรียบร้อยสวยเลยนะฮะ โอ้โห แป๊บเดียวนะฮะ ก็เต็ม map แล้ว เจ๋งเลยใช่ไหมล่ะ mod นี้เหมาะกับคนที่ไม่อยากสร้างบ้านแล้วแบบ ขี้เกียจสร้างแล้วมาเล่นแบบ survival อ่ะ เราก็สามารถทำแบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็คือแบบว่ามันจะสามารถขุด แต่บั๊กมันก็คืออย่าขุดเยอะนะฮะ ขุดแบบนี้ก็ได้เลยนะฮะ แต่บั๊กของมันแบบว่ามันขุดยัน bedrock ครับผม เดี๋ยวคอยดูนะฮะ เดี๋ยวผมขุดให้ดู ถ้าคุณวางแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ นี่ฮะ bedrock ยังหายเลยดูสิครับผม นี่แหละครับคือบั๊ก น่าเป็นบั๊กชั้นยอดเลย ดูนะฮะ ดูนี่ ดูนี่ ลาวาก็ไม่ไหลด้วย ว้า เป็นบั๊กโคตรสุดยอดเลยฮะ โอ้โห แบบว่าคุณขี้เกียจขุดเหมืองขุด ลงไปนะฮะ คุณก็ขุดแบบนี้มั่มเบย ต่อมาก็ กระท่อมเล็กๆประมาณนั้นแหละฮะ ก็น่าจะ โอ้ ไม่ได้เล็กแล้วฮะ ว้าว สวยจังเลย มีกำแพงด้วย เจ๋งอ่ะ ผมลืมดูอันนี้เลยฮะ ตอนที่ผมมา test อันนี้ก็น่าจะเป็น แบบว่ามีให้ที่เราขุดลงไปแบบให้ขุดลงมาแบบนี้ปุ๊บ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 ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆเลยนะฮะ โอเคฮะ อันนี้ก็ small watch hall อะไรเนี่ย โอ้เราออกดีกว่าทันฮะ อันนั้นก็คือแบบว่าเป็นที่เก็บของนะฮะ แบบง่าย อันนี้ก็ glass dome ก็เป็นโดมกระจก ผมรีบแล้ว รู้สึกว่ามันจะไฟน่าจะเสียอีกแล้ว อันนี้ market แบบฉบับใหญ่นะฮะ แบบทุกอย่าง craft ง่ายครับ craft ง่ายทำง่ายด้วย medium แจจาวอะไรเนี่ย ก็คือมันขนาดขึ้นมาแล้ว อันนี้จะมีประตูให้กุญแจให้4อันเลยนะฮะ ประตูให้4อัน และใน mod นี้นะฮะ ยังมีพวกนี้เสริมขึ้นมา ผมก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้เนี่ย น่าจะเป็นกล่องจดหมายอะไรประมาณนั้นแหละฮะ มันสร้างได้ด้วยนี่นะ ถ้าจำไม่ผิด มันสร้างอะไรนี่แหละฮะ แบบว่าเราสามารถ create ก็ได้ นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละครับผม วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผม ในรายการ Mr. Jedi นะฮะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากอีกแล้วครับผม ก็ขอขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ ขอฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ